ความจองหองและอคติ บทที่2นายเบนเน็ตเป็นคนกลุ่มแรกที่เฝ้ารอที่จะไปเยี่ยมมิสเตอร์บิงลี ซึ่งเขาตั้งใจที่จะไปเยี่ยมมาโดยตลอดแม้ว่าสุดท้ายเขาจะบอกกับภรรยาของเขาเสมอว่าเขาไม่ควรไป ภรรยาของเขาไม่รู้เรื่องนี้จนกระทั่งเย็นวันนั้นหลังจากการเยี่ยมเยือนจบลงแล้ว มันถูกเปิดเผยให้ภรรยาของเขาได้รู้เมื่อสังเกตเห็นลูกสาวคนที่สองของเขากำลังตัดแต่งหมวก เขาก็ได้พูดกับเธออย่างกระทันหันว่า ฉันหวังว่าคุณบิงลีจะชอบมันนะ ลิซซี่ เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าคุณบิงลีชอบอะไร แม่ของเธอพูดอย่างไม่พอใจ ในเมื่อเราไม่ได้ไปเยี่ยมหาเขา เอลิซาเบธกล่าวว่า แต่แม่ลืมไปแล้วเหรอว่าเราจะพบเขาที่การประชุมใหญ่ และคุณนายลองได้สัญญาว่าจะแนะนำเขาให้รู้จัก ฉันไม่เชื่อว่าคุณนายลองจะทำอย่างนั้น เธอมีหลานสาวสองคน เธอเป็นผู้หญิงเห็นแก่ตัวและน่าซื่อใจคด และฉันไม่มีความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับเธอ ฉันก็ไม่มี มิสเตอร์เบนเน็ตกล่าว และฉันดีใจที่พบว่าคุณไม่ต้องพึ่งเธอให้บริการคุณ นางเบนเน็ตไม่ประสงค์จะโต้ตอบใดๆแต่ไม่อาจห้ามใจได้และเริ่มดุลูกสาวคนหนึ่งของเธอ อย่าไออีกนะคิตตี้ ช่วยสงสารฉันหน่อยเถอะ เธอทำให้ประสาทของฉันฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย คิตตี้ไม่มีวิจารณญาณในการไอ พ่อของเธอบอกว่าเธอไอจนไม่สบายตัว ฉันไม่ได้ไอเพื่อความสนุกสนานของตัวเอง คิตตี้ตอบอย่างกระวนกระวาย งานเต้นรำครั้งต่อไปของเธอคือเมื่อไหร่ ลิซซี่ อีก2 สัปดาห์ข้างหน้า ใช่แล้ว มารดาของเธอร้องขึ้น และคุณนายลองก็ยังไม่กลับมาจนกว่าจะถึงวันก่อนหน้านั้น ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะแนะนำเขาให้รู้จัก เพราะเธอเองก็ไม่รู้จักเขาเช่นกัน ถ้าอย่างนั้น ที่รัก คุณอาจได้เปรียบเพื่อนของคุณและแนะนำมิสเตอร์บิงลีให้เธอรู้จักก็ได้ เป็นไปไม่ได้คุณเบนเน็ตเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อฉันก็ไม่คุ้นเคยกับเขาเหมือนกัน แล้วคุณจะแกล้งฉันเหรอ ฉันยกย่องความรอบคอบของคุณ การทำความรู้จักกัน2 สัปดาห์นั้นแน่นอนว่าน้อยมาก คนคนหนึ่งไม่สามารถรู้ว่ามนุษย์คนหนึ่งเป็นอย่างไรจริงๆภายใน2 สัปดาห์ แต่ถ้าเราไม่กล้า คนอื่นก็จะทำ และท้ายที่สุด คุณนายลองและหลานสาวของเธอต้องมีโอกาส และดังนั้น เนื่องจากคุณจะคิดว่ามันเป็นการกระทำอันมีน้ำใจ ถ้าคุณปฏิเสธตำแหน่งนี้ฉันจะรับผิดชอบตำแหน่งนั้นเอง เด็กสาวทั้งสองจ้องมองไปที่พ่อของพวกเธอ นางเบนเน็ตพูดเพียงว่า ไร้สาระไร้สาระ คำอุทานที่เน้นย้ำนั้นมีความหมายอะไรได้บ้าง เขาร้องขึ้น คุณคิดว่ารูปแบบการแนะนำและการเน้นย้ำที่ใส่ลงไปเป็นเรื่องไร้สาระหรือเปล่า ฉันไม่เห็นด้วยกับคุณในเรื่องนี้เลย คุณคิดอย่างไรแมรี่ เพราะคุณเป็นหญิงสาวที่ใคร่ครวญอย่างลึกซึ้ง ฉันรู้ คุณอ่านหนังสือดีๆมากมายและเขียนบทความต่างๆมากมาย แมรี่อยากจะพูดอะไรบางอย่างที่สมเหตุสมผลแต่ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไร ในขณะที่แมรี่กำลังปรับเปลี่ยนความคิดของเธอ เขากล่าวต่อ เรากลับไปคุยถึงมิสเตอร์บิงลีกันก่อนดีกว่า ฉันเบื่อคุณบิงลีแล้ว ภรรยาของเขาร้องออกมา ฉันเสียใจที่ได้ยินเช่นนั้นแต่ทำไมคุณไม่บอกฉันก่อน ถ้าฉันรู้เรื่องนี้เช้านี้แน่นอนว่าฉันจะไม่ไปหาเขา มันโชคร้ายมาก แต่เนื่องจากฉันได้ไปเยี่ยมเขามาแล้ว ตอนนี้เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการทำความรู้จักได้ ความประหลาดใจของสุภาพสตรีนั้นเป็นสิ่งที่เขาต้องการ ถึงแม้ว่าความประหลาดใจของนางเบนเน็ตอาจจะมากกว่าคนอื่นๆก็ตาม และถึงแม้ว่าเมื่อเสียงดีใจที่โกลาหลครั้งแรกผ่านไปแล้วเธอก็เริ่มประกาศว่านั่นคือสิ่งที่เธอคาดหวังมาตลอดเวลา คุณช่างเป็นคนดีเหลือเกินคุณเบนเน็ตที่รัก แต่ฉันรู้ว่าในที่สุดฉันก็ต้องโน้มน้าวคุณให้ได้ ฉันแน่ใจว่าคุณรักลูกสาวของคุณมากเกินไปที่จะละเลยการทำความรู้จักเช่นนั้น ดีแล้ว ฉันดีใจมาก และเรื่องตลกอีกอย่างก็คือ คุณไปตั้งแต่เช้า แล้วไม่เคยพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยจนกระทั่งตอนนี้ เอาล่ะ คิตตี้ ตอนนี้เธอจะไอได้มากเท่าที่เธอต้องการ มิสเตอร์เบนเน็ตพูด และในขณะที่เขาพูดเขาก็ออกจากห้องไปด้วยความเหนื่อยล้ากับความปีติยินดีของภรรยา คุณมีพ่อที่ยอดเยี่ยมมากนะสาวๆ เธอกล่าวเมื่อประตูถูกปิด ฉันไม่รู้ว่าพวกเธอจะชดใช้ได้อย่างไรสำหรับความใจดีของเขา หรือแม้แต่ตัวฉันเองด้วยซ้ำ ฉันบอกเธอได้เลยว่าในช่วงชีวิตของเรา การได้รู้จักคนใหม่ๆทุกวันไม่ใช่เรื่องน่ายินดีนัก แต่เพื่อเธอ เราจะทำทุกอย่างเพื่อเธอ ลีเดียที่รัก แม้ว่าเธอจะเป็นน้องคนสุดท้อง ฉันกล้าพูดได้เลยว่ามิสเตอร์บิงลีจะเต้นรำกับเธอในงานเต้นรำครั้งหน้า โอ้ ลีเดียพูดอย่างกล้าหาญ ฉันไม่กลัวเลย แม้ว่าฉันจะอายุน้อยที่สุด แต่ฉันก็ตัวสูงที่สุด ส่วนที่เหลือของช่วงยามเย็นถูกใช้ไปในการคาดเดาว่าเขาจะกลับมาเยี่ยมนายเบนเน็ตเร็วแค่ไหน และการกำหนดเวลาที่พวกเขาควรขอให้เขามาร่วมรับประทานอาหารเย็น ค่ำคืนนี้จะไม่มีใครเหงาอ่านได้ไม่เอากับเหล่าโคแก่แต่แซบที่ว่างเป็นจับกดเผลอเป็นจับกิน จะหื่นจะฮาจะน่ารักคลั่งรักกดดุกินจุขนาดไหนบอกเลยนะจะอ่านกี่รอบก็ชอบที่สุด สุดปัง นิยายใต้หมอนที่ใครมีไว้อ่านก่อนนอนจะหลับฝันดี โหลดกันได้ง่ายๆวันนี้ตลอด 24 ชั่วโมง และอย่าลืมติดตามกด Subscribe ไว้คอยให้กำลังใจกันเยอะๆ จะได้มีแรงใจสร้างคลิปใหม่ๆออกมาให้เพลินใจกันเรื่อยๆไงล่ะ ขอขอบคุณล่วงหน้ากันไว้ตรงนี้นะคะ จุ๊บจุ๊บ